สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตอนนี้จะพาไปเที่ยว downtown นะคะ เป็นของที่เมืองแต่ก็อยู่เชล์มสฟอร์ดนะคะ ไกลจากลอนดอนประมาณ 70 กิโลค่ะ จะให้ดูนะ ตอนนี้กำลังนั่งรถ ไปอยู่ อากาศวันนี้แดดจัดนะคะ เราจะไปร้านพาวแลนด์ค่ะ เหมือนร้านทุกวันเหมือนร้านทุกอย่าง 20 บาทบ้านเราอ่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นชื่อว่าร้านพาวแลนด์ทุกอย่าง ปอนด์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายอย่างค่ะขนมค่านมอะไรกันว่ากันไป เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะคะมาถึง town นะคะ เจอกันค่ะ จ้าแล้วก็จะมาถึง downtown แล้วนะคะ ตอนนี้จอดรถอยู่นะคะ เขาให้จอดฟรีชั่วโมงครึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องเสียตังค์นะคะ จะพาเดินไปนะคะ แดดแรงมากเลยค่ะ แดดแรงนะแดดแรงนะคะ แต่ไม่ร้อนมากนะคะ เดินอยู่นะคะ สักประมาณ 5 นาทีนะคะ ถึงจะถึง แม่น้ำลำคลอง เอาละค่ะแต่ตอนนี้เดินมาถึงใน town แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูของข้างหลังเด้อ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ร้านอาหารช้อปปิ้ง ห้าง ตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หลายๆที่ก็ยังไม่ค่อยเปิด ถ้าจะเปิดอีกทีก็ช่วงบ่ายๆ ให้ดูนะคะ จะพามาทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้มีบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่นะคะ เดี๋ยวจะให้โชว์ให้ดูนะคะ บุฟเฟ่อาหารเอเชียนะคะ เที่ยงถึงบ่าย 3นะคะ ประมาณ8ปอนด์50ก็ตกประมาณเกือบ น่าจะประมาณ 400นะคะ บ้านเราเดี๋ยวจะโชว์อาหารให้ดูนะคะ บุฟเฟ่นะคะ ก็จะเป็นอาหารอินเดียนะคะ นี่นะคะเราก็จะไปเลือกตักเอาตามใจชอบเลยนะคะ นะคะแต่ถ้าเขาทานบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วนะคะร้านบุฟเฟ่ต์ร้านนั้นนะคะก็จะเป็น ช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามก็จะเป็นพวกอาหารเอเชียพวกอาหารไทยอาหารอินเดีย อาหารจีนอาหารมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะ แต่ทาน ได้ไม่ค่อยเยอะ อิ่มก่อน นี่นะคะ เป็นชาว ดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็เกือบจะบ่ายสองแล้วนะคะ แถวๆนี้นะคะช่วงบ่ายสามเสร็จปุ๊บก็จะมีคนมา ดื่ม afternoon tea กัน ดื่มชาอุ่นๆร้อนๆกับเบเกอรี่หวานๆ แล้วจะให้ดูค่ะโชว์ทาวให้ดู นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ อยู่ในทาวน์นะคะ ตอนแรกก็จะพาไปดูร้านพาวแลนด์นะคะแต่ร้านพาวแลนด์ปิดนะคะวันนี้ ก็เลยไม่ได้ดูเลยก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อของต่างๆ ตอนนี้เราก็จะ กลับบ้านแล้วค่ะ อิ่มมาก ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ Tata ก็กลับ มาจาก town แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเดินเล่นอยู่ละแวกบ้านนะคะเพราะว่า อิ่มค่ะ ขอเดินย่อยนิดนึงนะคะอันนี้แถวๆตรง บ้านที่แฟน Tata อยู่นะคะก็จะเป็นเชมสฟอร์ดก็จะเป็น เห็นไหมคะ นะคะ นะคะ แดดก็จริงค่ะแต่ว่าลมนะคะ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ เดี๋ยววันหน้านะคะจะพาไปดูสวนสาธารณะนะคะ จะมีต้นลูกพลัมสูงๆแต่ไม่รู้ว่า ตอนนี้เขาเก็บกันไปหมดหรือยัง <laughs> มีแต่คนเก็บไปสามารถเก็บลูกพลัมกินได้เลยค่ะ ชมดูกันไปก่อน เป็นไงคะ บรรยากาศ แถวอังกฤษค่ะ <laughs> เดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ